สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับมาพบกับที่ปรึกษาฝ่ายขายของบริษัท ป.รุ่งเรืองออโต้รถยนต์มือสองนะครับผมวันนี้นนท์นะครับผมเป็นตัวแทนของบริษัท ป.รุ่งเรืองออโต้นะครับก็นำคลิปวิดีโอดีๆมาเสนอลูกค้าแล้วกันนะครับวันนี้เป็นแบรนด์ Isuzu D-Max นะครับซึ่งย้อนไปว่าประมาณ 8-9 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับผมรุ่นนี้เป็นรุ่นที่บ้านไหนมีขี่นะครับผมบอกเลยนะครับ โอ้โหมีแต่คนมองโอ้โหบ้านนี้ทำไมดูดีจังอะนะฮะทำไมแบบหรูหราจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นตัว Isuzu D-Max Hi-Lander 4 ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงนะครับวันนี้นะครับได้มาจอดอยู่ที่ ป.รุ่งเรืองออโต้แล้วนะครับมี 3 คัน 3 ไลฟ์สไตล์ให้ลูกค้าได้เลือกนะครับ มีคันไหนแบบไหนยังไงให้ลูกค้าดูเดี๋ยวไปดูกันในคลิปนะครับไป นี่นะครับผมจอดอยู่นี่แล้วนะครับ3คันพร้อมขายพร้อมใช้งานนะครับ3คันพร้อมขายพร้อมใช้งานอยู่ด้านหลังผมณตอนนี้แล้วนะครับอยู่ด้านหลังผมณตอนนี้แล้วนะครับ ทุกคันนะครับผมทุกคันที่จอดอยู่ณตรงนี้สภาพพร้อมใช้งาน 99% นะครับวารันตีหลังการขายมีให้ทุกคันไม่ต้องกลัวนะครับผมไม่ใช่ว่าขายแล้วเราไม่คุยกันนะครับ อย่างน้อย ซื้อกับผมนะครับ ไปเจอผมกลางทางเฮ้ยกินข้าวยังไปกินข้าวบ้านพี่อย่างนี้เอาไว้คุยกันอย่างนี้ดีกว่านะครับขายแบบเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับรับประกัน ป.รุ่งเรืองขายไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอนนะครับถ้าลูกค้าไม่ทิ้งเซลล์ก่อนไม่ใช่หยอกนะโอเค เอาซ้ายหรือขวาดีตากล้องให้เลือก ซ้ายใครซ้ายผมหรือซ้ายคุณ นะครับตามใจเขานะ เรื่องมากไม่ได้นะครับคันนี้นะครับตามใจตากล้องนะคันนี้ก่อนเลยนะครับผมคันนี้เป็น Isuzu D-Max Hi-Lander GS Z Patrick ปี 2012 นะครับ 2012 ลูกค้ารู้ๆกันอยู่แล้วนะครับ two-tone นะครับผม two-tone นะครับเป็น two-tone two-tone ยังไงนะครับ body รถจะเป็นในเล่มเนี่ยจะลงเป็นสีเทานะครับแต่ตัวรถจะเป็นสีสองสีนะครับผม มันจะเป็นเทาแกมเขียวกับเทาจางๆอ่ะแต่ไม่ใช่เทาด้านนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับมาดูด้านข้างจะเห็นชัดเจนเลยนะครับเป็นตัวเล่นกาบข้างตั้งแต่กันชนหน้ามาเลยนะกันชนหน้าซุ้มล้อนะครับบันไดนะครับ แล้วก็ กันชนท้ายนะครับผมโซนกันชนท้ายจะเป็นโทนสีเทาอ่อนนะครับแต่ตัวรถจะเป็นออกสี เทาแกมฟ้านะครับผมอันนี้เป็นเจนแรกเลยนะครับบอกเลยนะครับป้ายแดงเฉียดล้านนะคันนี้เฉียดล้านนะเฉียด1 ล้านบาทนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ป.รุ่งเรืองออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับผมคันแรกของเรานะครับขุน Z Patrick นะครับคันนี้มาพร้อมกับสีอย่างที่ผมบอกมันจะเป็นสี2สี two-tone นะครับแต่เขาจะมีการตัดไม่ให้มันดูแบบคำว่า แก่จนเกินไปนะครับผมเป็นรถคนมีอายุนิดนึงแหละนะครับมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะครับ ตัดกับ คำว่าอีซูซุซึ่งมีพื้นดำเนี่ยมันตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีมากนะครับสวยขออภัยครับ ด้านข้างจะมาพร้อมกระจกพับไฟฟ้านะครับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมุมกระจกมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับนี่ลูกค้า แจนะครับลูกค้า3ชุดครบนะครับรีโมท2สำรอง1นะครับผม มีมาให้แล้วคันนี้มีออปชั่นเสริมด้านหลังนะครับตัวนี้มี topper ปิดท้ายให้นะครับ topper ปิดท้ายให้นะครับรับประกันของไม่เปียกไม่หกนะครับลูกค้านี่ นะเห็นไหม นะครับ มีหลังคา topper ยกสูงให้นะครับกันฝนนะครับกันฝนให้ได้นะครับอ่ะนะครับอีกเด่นชัดที่ยืนยันก็คือตัว Z Patrick นะครับ VGS นะครับผมตัวนี้มีกล้องจากโรงงานกล้องถอยให้แล้วนะครับกล้องถอยจากโรงงานให้แล้วนะครับไฟท้ายเป็น คริสตัลแต่ข้างในจะเป็นหลอดไส้ไฮโดรเจนนะครับเป็นกรอบคริสตัลเรียบร้อยเนาะนะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับว่าเขามีอะไรมาให้นะครับ ด้านในนะครับด้านในจะได้เป็นกุญแจรีโมทนะครับผมมีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันฝั่งซ้ายเกียร์เป็นเกียร์ออโต้เครื่อง 3,000 ดีเซลนะครับผม เครื่อง 3,000 ดีเซลนะครับหน้าจอมี navigator ให้แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับผม ตัวนี้นะครับ เบาะเป็นเบาะปรับอย่างนี้ได้นะครับปรับขึ้นสูงปรับขึ้นลงสูงต่ำให้ได้นะครับผมให้ได้เลยเดี๋ยวด้านในนะครับด้านในไปดู ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับผมบอกไว้ก่อนตามสไตล์ของ Isuzu เขานะครับ ไม่ถึงกับตรง 90 องศาแล้วก็ไม่ถึงกับเอียง 75 องศานะครับกำลังดีนะกำลังดีผมว่ากำลังดี ไม่ได้สูงมากเกินไปแล้วก็ไม่ได้ต่ำมากเกินไปนะครับผมไม่ได้ต่ำมากเกินไปนะครับ คันนี้นะครับผม เหมาะสำหรับ คนที่ออกไลฟ์สไตล์แบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นิดนึงนะครับประมาณนั้นนะครับเพราะว่าสีก็ไปทางนั้นแล้วล่ะอันนี้ก็ขายกันตามจริงอะนะตอบกันตามตรงบอกกันตามตรง ออกแนวผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นิดนึงคันนี้นะครับผมนะฮะ หรูหรานะครับผมหรูหรานะครับ อ่ะด้านในห้องเครื่องนะครับ ฝากระโปรงเดิมแก้มเดิมนะครับตากล้องเสิร์ชให้ดูเลยฝากระโปรงเดิมแก้มเดิมนะครับนี่นะครับฝากระโปรงเดิมแก้มเดิมนะครับเพจอยู่เดิมหมุดดำหมุดสั้นอีซูซุเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผมรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะฮะข้อต่อจุดสีต่างๆยังมีพอให้เห็นอยู่นะครับรถ8ปีแล้วนะ8ปีกว่าและ8ปี9ปีและมีจุดสีให้เห็นอยู่นะครับ จุดสีจากโรงงานนะครับผมไม่ได้มีเวลาว่างมานั่งแต้มให้มันเหมือนรถที่มันไม่เคยทำอะไรนะไม่ใช่นะอันนี้ของเดิมๆเขานะครับ อย่าคิดว่ารถมือสองโอ้ยเขาทำเนียนกิฟไม่ใช่รถมันไม่เคยมีอะไรมานะครับรถมันเดิมๆเข้าใจคำว่าเดิมนะครับเดิมที่แปลว่าเดิมๆเหมือนป้ายแดงอะนะรถมันไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ รับประกันตรวจเช็คเจอคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับ ไม่ต้องห่วงขายอย่างนี้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูคันต่อไปนะครับว่าคันต่อไปข้อพิเศษของเขาคืออะไร ขยับมาคันที่2นะครับตรงกลางนะครับคันนี้เป็น Isuzu D-Max นะครับ 2.5 Highlander นะครับตัวนี้เป็น VGS เหมือนกันนะครับปี 2013 นะครับตัวนี้ มาแล้วสไตล์วัยรุ่นนะครับวัยรุ่นเลยวัยรุ่นจ๋าเลยนะบอกไว้ก่อนวัยรุ่นจ๋าเลยนะครับวัยรุ่นจ๋าตรงไหนลูกค้ามาดูข้างๆนะคันนี้มาพร้อมกับแม็กนะครับแม็ก ขอบเท่าไรเอ่ยคันนี้เป็นแม็กแต่งขอบ18มั้งนะผมจำไม่ได้18นะครับแม็ก18ยางแก้มเตี้ยนะครับสูงสูงเลยนะครับผมหล่อมาเลยคันนี้สีขาวเป็นสีขาวมุกนะครับขาวมุกเลยนะครับขาวออกมุกเลยนะคันนี้นะครับเป็นปี 2013 นะครับข้างในไม่ได้ต่างกันมากนะครับคันนี้มีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันซ้ายขวานะครับแต่เครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียงเดิมจากโรงงานนะครับแอร์เป็นแอร์มือหมุนกระจกเป็นออโต้นะครับคันนี้ไม่มีแอร์แบ็กนะครับลูกค้าคันนี้ไม่มีแอร์แบ็กนะได้เบาะหนังนะครับผมได้เบาะหนังนะฮะได้เบาะหนังด้านในเลยนี่นะครับเบาะหนังเลย ทั้ง4ที่นั่งนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้เป็นตัว Z ธรรมดานะครับเป็นตัว Z ธรรมดาไม่แพทริก ตัวนี้เป็นตัว Z เนาะ คันนี้นะครับผม คันนี้จุดเด่นคือแม็กยางมาให้แล้วนะครับแม็กยางมาให้แล้วหล่อๆนะครับผม คันนี้นะครับได้กระจังหน้าโครเมียมนะครับไฟตัดหมอกไฟหน้าโปรเจคเตอร์รมดำให้แล้วนะครับผมสำหรับปี 2013 นะครับเดี๋ยวราคาไปว่ากันท้ายคลิปนะเดี๋ยวเราไปว่ากันท้ายคลิปคันนี้นะครับสวยเดิมๆจากโรงงานเหมาะสำหรับวัยรุ่นนะครับ <coughs> เกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับผม มีอยู่ที่นี่เหมือนกันนะครับคันนี้ทรงหล่อทรงซิ่งมาให้แล้วแมปนิดๆบอกเลยแมปนิดๆควันตุยๆนะครับแต่ไม่ได้ฉูดฉาดมากนะครับคันนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูคันต่อไปคันสุดท้ายของเราวันนี้นะครับเป็นรุ่นอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกัน คันนี้นะครับคันสุดท้ายของเราที่จะมารีวิววันนี้นะครับตัวนี้เป็น 2.5 Z Patrick ปี 2012 นะครับผมคันนี้เป็นสีขาวมุกมาพร้อมกับแม็กลาย RPF1 นะครับนะแม็กซี่ TT เลยนะครับรัดด้วยยางหนาๆคันนี้จะไม่บางเหมือนคันนู้นนะครับคันนี้รัดด้วยยางหนาๆ Bridgestone นะครับ2ตัวนี้เป็นเบอร์ยางอยู่ที่265 65 ขอบ 17 นะครับ265 65 ขอบ 17 นะบอกแล้วคันนี้นะครับมันดูดุคันนู้นตรงที่ว่าคันนี้มีบันไดข้างมาให้นะครับบันไดข้างกระจกโครเมียมพับไฟฟ้านะครับผมมือเปิดโครเมียมนะครับ โลโก้แดงนะครับผมโลโก้แดงให้นะครับภายในคันนี้เหมือนคันสีเขียวเลยไม่ได้ต่างกันเลยนะครับคันสีเทาๆเลยไม่ได้ต่างกันเลยนะครับไม่ได้ต่างกันเลยนะครับไม่ได้ต่างกันมากเลยนะครับพวงมาลัยมัลติฝั่งซ้ายมีหน้าจอให้แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับคันนี้มีแอร์แบ็กให้นะครับ ตัวนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับผมพร้อมใช้งานเลยคันนี้นะครับผมคันนี้แล้วก็ช่องโดยสารด้านหลังนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังตามสไตล์ของ Isuzu เลยนะครับไม่ถึงกับ90ไม่ถึงกับ75 องศานะครับนั่งสบายๆเดินทางไกลไม่ปวดหลังนะครับไม่ปวดหลังนะครับ คันนี้ด้านท้ายนะครับด้านท้ายอย่างที่บอกออปชั่นเสริมมานะครับตัวนี้เป็น topper มาให้นะครับ topper ปีกกระบะของ Carry Boy นะครับ แต่ตัวนี้จะได้เป็นตัวปรับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้จะได้เป็นปรับไฟฟ้า topper หลังจะปรับไฟฟ้าให้นะครับปรับไฟฟ้าให้นะครับผมคันนี้นะครับ กล้องด้านหลังนะครับกล้องด้านหลังให้นะครับผมมีตัวคาดให้บันไดท้ายมีมาแล้วนะครับ ตัวนี้ Z Patrick VGS ปี 2012 นะครับตัวเดียวกับสีเขียวแหละตัวเดียวกันเลยนะครับแต่เพียงแต่ว่า ตัวนี้จะได้สีขาวมี topper หลังแค่นั้นเองนะครับผมเดี๋ยวไปฟังสรุปท้ายคลิปกัน3คันนี้อ๋อน้ำมันพายย้อยนะครับวันนี้น้ำมันพายย้อยแล้วคันนี้นะครับ Isuzu D-Max 2.5 VGS ปี 2012 นะครับสีเทานะครับผม two-tone นะครับผม คันนี้ราคาหน้าร้านขายอยู่ 529,000 บาทวันนี้ส่วนลด 30,000 เหลือ 499,000 บาทรับประกันเครื่องเกียร์จากทางร้าน 30 วันนะครับผม 5,000 กิโลระยะใดระยะหนึ่งมาถึงก่อนนะครับวารันตีตัวรถบริการฉุกเฉิน 1 ปีนะครับผมแบตหมดรถดับยางแตกน้ำมันหมดนะครับดูแลลูกค้าถึงที่สำหรับคันนี้เอาไปเลยนะครับผม คันที่2นะครับคันนี้นะครับผมตัวนี้เป็น 2.5Z ปี 2013 นะครับ 2.5Z ธรรมดาปี 2013 เกียร์ออโต้นะครับคันนี้ราคาหน้าร้านขายอยู่ 539,000 บาทส่วนลด 20,000 เหลือ 519,000 นะครับผมวารันตีตัวรถนะครับจากทางร้าน 30 วัน 5,000 กิโลระยะใดระยะหนึ่งมาถึงก่อนนะครับบริการฉุกเฉิน 1 ปีแบตหมดรถดับยางแตกน้ำมันหมดนะครับมีบริการให้ลูกค้าถึงที่ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมคนดูแลลูกค้าไปถึง 30 นาทีหลังจากที่ท่านแจ้งเหตุนะครับผมคันนี้นะครับส่วนลด 20,000 แถมให้จุกๆเลยนะครับผมคันนี้เอาไปเลยนะครับผม คันนี้นะครับผม 2.5 VGS นะครับ Z Patrick ปี 2012 นะครับผมคันนี้นะครับหน้าร้านขายอยู่ 500,000 นะครับ 49,000 บาทส่วนลด 50,000 บาทเหลือ 499,000 บาทนะครับตัวรถจากทางร้าน 30 วัน 5,000 กิโลระยะใดระยะหนึ่งมาถึงก่อนนะครับบริการฉุกเฉิน 1 ปีแบตหมดรถดับยางแตกน้ำมันหมดมีคนดูแลให้ท่านถึงที่ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมคันนี้นะครับผมเอาไปเลยซึ่งตอนนี้ใครกำลังหาอยู่ณตอนนี้นะครับที่ปอมี 3 รุ่น 3 สไตล์ 3 ไทป์ 3เขาเรียกอะไรอ่ะบุคลิกในการขับขี่และกันที่คนชอบใช้รถมีให้ท่านอยู่แล้วนะครับผมเข้ามาดูรถได้นะครับหรือนะครับ จะซื้อรถออนไลน์กับป.รุ่งเรืองออโต้ยินดีครับผมมีบริการจัดไฟแนนซ์ต่างสาขาถึงที่นะครับผมต่างจังหวัดส่งรถด้วย CEO เองนะครับไม่มีฝากสไลด์ฝากเทรลเลอร์ไปนะครับนอกจากแบบ เราคุยกับลูกค้าจบเนาะไกลๆจริงๆนะครับลูกค้าส่งเทรลเลอร์ได้ไหมลูกค้าโอเคได้พี่รอรับได้อันนั้นว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าที่ไหนอยากให้เราไปส่งด้วยตัวเราเองยินดีครับ request มาเลยแต่ส่วนใหญ่ 95% นะครับผมส่วนน้อยนะครับ100 คันจะมีสัก5 คันที่ลูกค้าให้ส่งเทรลเลอร์นะส่วนใหญ่ผมไปเองหมดแหละนะครับเจอผมตัวเป็นๆได้แน่นอนนะครับผม คลิปวิดีโอหน้ามีรถรุ่นไหนมาเดี๋ยวว่ากันวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับลูกค้าสวัสดีครับ